โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ AGS Phet กันอีกแล้วนะครับผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Monster Hunter Portable Third The Gunner กับ Gundam นั่นเองนะครับ ก็ monster ที่เราจะมาตีในวันนี้เนี่ยก็คือญาติของเจ้าเกรจากินะครับก็คือเจ้าเกรดวอกกินั่นเองนะครับอ่า ก็ใครที่เห็นข้างหลังนะครับก็คือเป็นปืนของเป็ดโกะที่ผมเพิ่งไปตีมาเมื่อ part ที่แล้วนะครับ ก็ รู้สึกว่าจะใช้กระสุนได้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวนะไม่ใช่ต้องดู equipment นะครับ เอ่อรู้สึกจะใส่กระสุน normal ได้ทุกเลเวลนะครับ pellet ได้ทุกเลเวล crush เอ่อได้เลเวลหนึ่งฮะ แล้วก็ ปืนนี่เหมือนจะเป็นปืนสำหรับ buff นะครับ เพราะว่ามันใช้เป็นกระสุนไฟแล้วก็กระสุน heal ได้ แล้วก็จะเป็นพวกกระสุนเหนื่อย หรือเปล่าวะ อืมกระสุนสถานะใช้ไม่ได้นี่นะไม่เป็นไรอย่างน้อยใช้กระสุน heal ได้นะครับ แล้วก็กระสุนไฟก็ใช้ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้น เราจะทำการซื้อไปเลยแล้วกันนะครับ เลเวลสองซื้อมา อันนี้ใช้ไม่ได้อันนี้ใช้ได้โอเคเอามา อันนี้ใช้ได้ก็เอามานะครับ ซื้อได้สามนัด <laughs> อย่างน้อยเลย อ่านี่เอามาได้หกสิบนัด ที่จริงผมควรจะไปแช่น้ำร้อนก่อนนี่นะ แต่ช่างมันเถอะ ไหนดูซิของในตัวผมมีอะไรบ้างเนี่ย เอ่อเต็มไปหมดเลย โอเคผมเอาของออกมาแล้ว มียาติดตัวแค่นี้เองเหรอ มีแค่ mega potion เนี่ยเดี๋ยวผมซื้อ potion ไปด้วยสิบขวด เอ่อซื้อไม่ได้ครับ ตังหมดชิปหายละ ชิปหายแล้วเอาตังไปซื้อกระสุนเล่นหมดเลย ไม่นะ เล่น Gunner มันเปลืองขนาดนี้เลยเหรอ เมื่อกี้ฉันเหลือตังค์ต้องพันกว่าบาท จบละ พันกว่าเลยนะเฮ้ย ป้าบอ ซื้อกระสุนทีหมดเลย ลืมดูวะล่ะ ใครจะไปรู้ว่ามันจะแพงขนาดนั้นนะ เออ เอาเถอะ ซื้อไปแล้วก็ซื้อไปนะครับ เอาเป็นว่าเราจะพยายามใช้กระสุนให้ประหยัดที่สุดแล้วกัน มั้ง เราจะใช้เป็น เพลเลตเริ่มต้นเลยแล้วกันนะครับ ปั๊บปึ๊บปั๊บ reload ปึ๊บ รู้สึกว่าเขาจะอยู่ map ห้าไหม ไม่แน่ใจ <laughs> เฮ้ย map สิบดิผมจำได้เขาอยู่ map สิบนะครับ ปะเกตวอกกี้เออน่าจะ map สิบแหละ ถ้าผมจำไม่ผิดอะนะ ถ้าผมจำผิดก็ช่างมันเถอะนะ วันนี้จะพูดว่ากี่ตัวเล็กๆฉันไม่สนใจพวกแกหรอกนะ จ้าเอ๋นี่ที่ไหนน่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดเขาน่าจะอยู่ข้างหน้านี้แหละมั้ง น่าจะอยู่ข้างหน้านี้แหละมั้ง Let's go อ่าใช่ด้วย แดง เฮือติดพิษตาย แดง เออ อย่ารังแกนอน เฉแม่ ไหนวะตัวไหน ตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ใช่ไหม โอ้ย ปั๊บโป้งโป้งโป้งโอ้ย โป้ง reload โป้ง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 โอ้ยกดหลบไม่ได้ reload เปียมเปียม เปียม reload เฮ้ยจอย delay อะไรตอนนี้เนี่ยเปียมโอ้ย เปียม เปียม reloading โหยังจะโดนอีก เปียม เปียม กระสุนกระจายกระสุนกระจายโอ้ยยี่แม่งกัดกูโดนทุกรอบเลยตายเนี่ย ยาฮีล ขออนุญาต ฮีล หนึ่งขวดสดชื่นสองขวดไปเลยเพื่อความสดชื่นที่ยิ่งกว่า พร้อมแล้ว หยิบปืนของคุณออกมา โหเราพิษไม่อยู่นานมาก เบียมโอ้ย เบียมเบียม reloading หลบมาก่อน เบียมกิ้งเข้าไป กดกิ้งไม่กิ้งด้วยแย่มาก เออโดนไปดิ หนึ่งโอ้ย สองไม่มีโดนสามสี่เอ้ยไม่โดน กิ้งเข้าไปหาหนึ่งนัดโอ้ย สองนัดสามนัดสี่นัดโอ้ย โดนทุกนัดเลยเหี้ยหมายถึงกูเนี่ยโดนตีทุกนัดเลย จอยแม่งดีเลยจัดเลย เดี๋ยวนะ โอเค สดชื่น อ่าเพิ่งจะกินยาเมื่อกี้เอง โหแล้วยามีแค่นี้ เหลือ Mega Potion ขวดสุดท้ายแล้ว เรียกว่าคนไม่เตรียมพร้อมแบบไม่เตรียมพร้อมสุดๆ เมียมเมียมเมียม เอาละเปลี่ยน เปลี่ยนไปใช้กระสุน Crush Crush นี่กระสุนอะไรวะ ไม่แน่ใจรู้แค่ว่ายิงไปก่อนอ๋อกระสุนระเบิด น่าจะแพงไอ้หมอนี่แหละผมว่าผมว่าน่าจะแพงกระสุนนี้แหละนะ น่าจะเป็นกระสุนที่แพงมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูว่ามันเท่าไหร่ผมว่าผมต้องคราฟกระสุนใช้เองว่ะ ให้ซื้อเอาแบบนี้ไม่ไหวต้นทุนสูงเกินไป ผมว่าผมต้องห้ามยิงพลาดอ่ะ โอเคอย่างน้อยก็โดนอยู่ เฮ้ยลืม reload ไปแอมโอ้ยโอ้โหเพิ่งจะพูดเมื่อกี้เองว่าห้ามยิงพลาด Jesus พูดหมดแล้ว เป็น normal level สอง เขาโดดออกมาแล้วเขาก็โดดกลับไปหมายความว่ายังไง กลับไปหากินเศษซากในแมปตัวเองใช่ไหมล่ะกลับครับ เล่นไก่พวกนี้ผมต้องปานี่ไว้ฮะ ไม่นะเขากำลังกินอย่างอร่อยอร่อย เฮ้ยแม่งเอ้ย นี่ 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 นี่หรอเฮ้ยหยุดสักทีพวกเวน นี่โอ้โห โดนทุกนัดเลยโอ้ผมต้องเล่นไกลๆหน่อยนะ ตบด้วยท้ายปืนไม่โดน นี่เนี่ย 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 เอ๊ะทำไมปืนมันเอียงไปทางนั้นล่ะครับเออ ระยะไกลแล้วกระสุนแม่งเบี่ยงสัตว์อะ นี่ no scope เอ้ยโอ้โหแล้วกิ้งมาโดน damage เฉยเลย ผมว่าผมไม่น่าจะรอดครับตานี้ดูดิ <laughs> ดูทรงแล้วไม่น่ารอดนะฮะ ยาก็ไม่มีกระสุนก็ไม่มีนี่ นี่เนี่ย เนี่ยยิงก็ไม่โดนนี่ ลมมันแรงอ่ะหรืออะไร โอเคคอพิษแตกแล้วนะครับ อ่า แล้วกูก็ยังไปโดนพิษมันอีกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตกินยาแก้พิษ ก็คือมันจะพ่นเดือดเดือดมันจะพ่นพิษแบบระยะไกลไม่ได้แล้วนะครับ นี่ นี่ เฮ้ย แล้วกูยิงไม่โดนเลยครับ pellet reload ผมว่าผมต้องไปเติมเลือดที่ที่บ้านว่ะ ขออนุญาตกลับก่อนนะ ขออนุญาตกลับก่อนนะ หรือจะไม่กลับดีวะ ถ้าไม่กลับเราก็ตาย แต่ตายสักชีวิตคงไม่เป็นไรหรอก คงไม่โกรธเราหรอกมั้ง นี่แน่ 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 reloading อ่า มันคือแผนนะครับ ผมตั้งใจจะกลับเพื่อที่จะไปเก็บกระสุนนะครับ อืม ตั้งใจจะกลับเพื่อที่จะไปเอากระสุนนะครับ เพราะว่ากระสุน pellet ผมเริ่มเหลือน้อยแล้ว ผมจะกลับมาเอากระสุนอีกแล้วนะครับ มันคือแผนการทุกคน เนี่ยผมตั้งใจจะมาเอากระสุนนี้ ใช่ เนี่ยเห็นไหม แล้วก็ตั้งใจจะกลับมาฮิวแมวด้วยนะครับ เพราะแมวผมติดพิษนะ This is a plan มันคือแผนการ ทำไมมันขึ้นสีฟ้าวะ เขาหลับเหรอ เขาหลับเหรอหรืออะไร ทำไม ทำไมมันขึ้นสีฟ้าแบบนั้น นายหลับอย่างนั้นเหรอ นายหลับอย่างนั้นเหรอพ่อหนุ่ม นายหลับหรือเปล่า แล้วแมปไม่อยู่อย่างไกลเลยให้ตายเลย หลับหรือเปล่า ถ้าหลับเราจะได้ไปสะกิดปลุก อาจารย์เอ๋ไม่ได้หลับนี่นะ ก็ว่าอยู่จะหลับได้ยังไง หนึ่งนัด สองนัด สามนัด สี่นัด หนึ่งนัด สองนัด โอ้ย กิ้งไปหายอ่ะ สามนัด โอ้ย โดนทุกท่าเลยตายเด้อ สอง สาม สี่ รีโหลด หนึ่ง สอง สาม โอ้ย ดีดพีทนี้ ดีดพีทนี้ โหลดก่อนเลย รีโหลดแบบรวดเร็ว หลบออกมา ผมยิงไกลไม่ได้ กระสุนมันเบี่ยง เนี่ยดูดิ กระสุนแม่งปัดขวาจัดอะ กระสุนแม่งปัดขวาเพื่อหวังผลนะ เฮ้ย ไม่ได้หรอกนะ โอ้ย อ้าว ตายเลย เอ้า นึกจะตายก็ตายซะงั้น อะไรของเขาวะ วอกกี้บราส อะไรสักอย่าง วอกกี้ไฮด์ วอกกี้ไฮด์ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการล่าเจ้า Great Wroggi ครับ เป็นไงกันบ้าง สนุกกันไหมเอ่ย โอเค เดี๋ยว part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน